สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal dot com เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น มันจะเข้าไปช่วยเพิ่มการเผาผลาญช่วยเรามีหุ่นที่ลีน ช่วยเรามีซิกแพคได้เร็วขึ้น หรือว่าช่วยเราเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นแม้แต่ตอนที่เรานอนหลับได้จริงหรือเปล่า หรือการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อจากการเล่นเวทเทรนนิ่งมากขึ้น มันมีผลยังไงต่ออัตราการเผาผลาญและการลดไขมัน เช่นถ้ากล้ามเนื้อช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน ถ้าเราต้องการลดไขมันหน้าท้อง เราก็ควรสร้างมวลกล้ามเนื้อที่หน้าท้อง และเสริมด้วยการเล่นคาร์ดิโอไปก่อนจะดีกว่าไหม และมันจริงหรือเปล่าที่คนที่มีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น จะกินอะไรก็ไม่อ้วนหรือว่าอ้วนช้ากว่าคนปกติเป็นต้น วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะพาไปดูครับว่าการสร้างมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น มีผลยังไงต่ออัตราการเผาผลาญและการลดไขมัน หรือเราจะสามารถเปลี่ยนให้ร่างกายเราให้กลายเป็นเตาเผาไขมันได้จริงหรือเปล่า ตามมาเลยครับ เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินมานะครับว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งจะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นได้ และมวลกล้ามเนื้อนะครับก็จะเข้ามาช่วยเพิ่มการเผาผลาญและเพิ่มการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมให้เราสามารถลดไขมันในร่างกายได้เร็วขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือการสร้างมวลกล้ามเนื้อจะช่วยเปลี่ยนให้ร่างกายเรากลายเป็นเตาเผาผลาญไขมันนั่นเอง เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับมวลไขมันหรือ adipose tissue ในปริมาณเท่ากัน มวลกล้ามเนื้อหรือ muscle mass จะเผาผลาญพลังงานแคลอรี่มากกว่า และมวลกล้ามเนื้อยังจะช่วยให้เรากินอาหารได้มากขึ้น ร่างกายจะสะสมไขมันน้อยลง หรือไม่อ้วนง่ายเหมือนเดิมด้วย นอกจากนี้นะครับ มวลกล้ามเนื้อยังเป็นอวัยวะที่ชอบใช้น้ำตาลกลูโคสไปใช้เป็นพลังงานอีกด้วย ซึ่งนี่จะส่งผลดีมากๆต่อระดับน้ำตาลในเลือดที่เหมาะสม และช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานอีกด้วยครับ แต่คำถามคือในช่วงลดน้ำหนักและการลดไขมันของเรา มวลกล้ามเนื้อจะช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และร่างกายเรามีอัตราการเผาผลาญหรือ resting metabolic rate ที่มากขึ้นจริงหรือเปล่า คำถามแรกคือมวลกล้ามเนื้อ หนึ่ง กิโลกรัม จะเผาผลาญพลังงานได้กี่แคลอรี่ ถึงแม้ว่ามวลกล้ามเนื้อจะเผาผลาญพลังงานแคลอรี่มากกว่ามวลไขมันจริง แต่การสร้างมวลกล้ามเนื้อให้มากขึ้น มันอาจจะไม่ใช่วิธีลดไขมันที่ทำได้ง่าย และดีที่สุด ปัจจัยแรกนะครับ โดยเฉลี่ยเราจะสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อที่เรียกว่า skeletal muscle จากการเล่นเวทเทรนนิ่งได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว หรือร่างกายเรานะครับจะมีขีดจำกัดในการสร้างมวลกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบเพศหญิงกับเพศชาย ต่อมาจากการศึกษายังพบด้วยว่ามวลกล้ามเนื้อจะมีส่วนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญหรือเพิ่มค่า resting energy expenditure ได้มากสุดแค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอีกด้วย ประเด็นที่สำคัญต่อมาคือ resting metabolic rate หรือค่า อาร์ เอ็ม อาร์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของมวลไขมัน หนึ่ง กิโลกรัม จะอยู่ที่ สี่จุดห้า แคลอรี่ เช่นถ้าเราน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม และมีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สิบ กิโลกรัม ไขมันในร่างกายเรานะครับจะเผาผลาญพลังงานประมาณ สี่สิบห้า แคลอรี่ ในทางตรงกันข้าม มวลกล้ามเนื้อจะมี resting metabolic rate ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประมาณ สิบสาม แคลอรี่ต่อน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม เช่นถ้าเรามีน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม และสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว เราก็จะมีมวลกล้ามเนื้อประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม และจะเผาผลาญพลังงานได้มากถึง สองร้อยหกสิบ แคลอรี่ต่อวันเป็นต้น ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามวลกล้ามเนื้อจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ได้จริง แต่พอไปเปรียบเทียบกับอัตราการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ทั้งหมดของร่างกายเรา มันอาจจะมีแค่ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น นั่นเป็นเพราะว่าอัตราการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ส่วนใหญ่ของร่างกายเราจะมาจากอวัยวะภายใน ถึงแม้ว่าอวัยวะเหล่านี้จะมีสัดส่วนแค่ ห้า ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของ lean mass หรือส่วนของร่างกายที่ไม่ใช่ไขมันเท่านั้น โดยเฉพาะตับไตหัวใจและสมองที่จะใช้พลังงานรวมกันมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า อาร์ เอ็ม อาร์ เลยทีเดียวครับ เช่นภายในหนึ่งวันหัวใจและไตจะทำงานตลอดเวลา และจะเผาผลาญพลังงานประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ แคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ส่วนสมองและตับนะครับจะมีค่า อาร์ เอ็ม อาร์ ประมาณ สองร้อยสี่สิบ และ สองร้อย แคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ตามลำดับเป็นต้น ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าอวัยวะภายในต่างๆจะช่วยเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ได้มากกว่าการออกกำลังกาย และถ้าอวัยวะภายในมีการทำงานเพิ่มมากขึ้น และมีขนาดเพิ่มมากขึ้นด้วย มันยิ่งจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้มากกว่ามวลกล้ามเนื้ออีกหลายเท่าเหมือนกันครับ สิ่งที่ท้าทายคือถ้าเราลดไขมันได้ผลดีแล้ว น้ำหนักเราก็จะค่อยๆลดลงตามมาด้วยในที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นก็ตาม ซึ่งผลที่ตามมานะครับคืออัตราการเผาผลาญหรือ resting energy expenditure ก็จะลดลงตามมาด้วยโดยอัตโนมัติ ต่อมาคนอ้วนหรือคนน้ำหนักเกินจะสามารถเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าและลดไขมันได้เร็วกว่าจริงไหม เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผู้หญิงที่มีน้ำหนักเยอะหรือมีไขมันเยอะกว่า จะสามารถเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ต่อวันหรือมีค่า daily energy expenditure สูงกว่าคนผอมหรือคนที่มีหุ่นลีน นั่นเป็นเพราะว่า หนึ่ง คนที่อ้วนกว่าจะมีทั้งมวลไขมันและมวลกล้ามเนื้อมากกว่า สอง ร่างกายคนที่อ้วนกว่าจะต้องใช้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆมากกว่า เช่นการเดินและการทำงานบ้านเป็นต้น ประเด็นคือคนที่น้ำหนักเกินหรือว่าคนที่อ้วนขึ้นส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่กินเยอะกว่าที่ร่างกายเผาผลาญและไม่มีการออกกำลังกายหรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายน้อยเกินไป ซึ่งจะไม่ใช่เพราะว่าพวกเขามีอัตราการเผาผลาญที่ลดลง งานวิจัยก็ยืนยันมาด้วยนะครับว่าพอคนน้ำหนักเกินที่เคยอ้วนและสามารถลดน้ำหนักลงมาได้ อัตราการเผาผลาญก็จะลดลงมาด้วยโดยอัตโนมัติเหมือนกัน เช่นนักวิจัยจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์พบว่าผู้หญิงที่มีน้ำหนักเกินที่ลดน้ำหนักได้เฉลี่ย สิบสี่ กิโลกรัม จะมีอัตราการเผาผลาญที่ลดลงมากถึง สามร้อยห้าสิบแปด แคลอรี่ต่อวันเป็นต้น ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้ามวลกล้ามเนื้อ หนึ่ง กิโลกรัม เผาผลาญพลังงานแคลอรี่ สิบสาม แคลอรี่ต่อวัน ดังนั้นถ้าเราต้องการเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้ได้ สามร้อยห้าสิบแปด แคลอรี่ต่อวัน จากการสร้างมวลกล้ามเนื้อ เพื่อมาทดแทนอัตราการเผาผลาญที่ลดลงจากการลดน้ำหนัก สิบสี่ กิโลกรัม เราจะต้องเพิ่มมวลกล้ามเนื้อมากถึง ยี่สิบแปด กิโลกรัม ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิง ต่อมาเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอแบบไหนจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ดีกว่า มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ได้แบ่งผู้หญิงวัยก่อนหมดประจำเดือนออกเป็น สอง กลุ่ม ซึ่งกลุ่มที่ หนึ่ง จะเล่นคาร์ดิโอด้วยการเดินเร็วและวิ่งจ็อกกิ้ง และกลุ่มที่ สอง จะเล่นเวทเทรนนิ่ง หลังจบการทดลองนะครับ ทั้ง สอง กลุ่มจะมีน้ำหนักที่ลดลงไม่ต่างกัน แต่กลุ่มที่เล่นเวทเทรนนิ่งจะสร้างมวลกล้ามเนื้อได้มากกว่าที่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม และมีค่า อาร์ เอ็ม อาร์ เพิ่มมากขึ้นวันละ หกสิบ แคลอรี่ ซึ่งค่า อาร์ เอ็ม อาร์ จะได้จากการวัดผลหลังการเล่นเวทเทรนนิ่ง หกสิบ นาที ประเด็นที่สำคัญนะครับ คือหลังจากการออกกำลังกาย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง การวัดผลของค่า Total Daily Energy Expenditure หรือค่า ที ดี อี อี ของทั้งสองกลุ่มจะไม่มีความแตกต่างกันเลย นั่นเป็นเพราะว่าการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งจะมีความเข้มข้นสูงหรือว่า High Intensity และจะช่วยเพิ่มค่า Resting Metabolic Rate แค่ภายใน ยี่สิบ สี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากการออกกำลังกายเท่านั้น ถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะสร้างมวลกล้ามเนื้อไปทำไม หรือเราเปลี่ยนไปเล่นคาร์ดิโอเพื่อเพิ่มการเผาผลาญเพื่อที่จะลดไขมันได้เร็วขึ้นดีกว่าไหม จริงๆแล้วเราก็ยังควรเน้นการเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้ออยู่ครับ นั่นเป็นเพราะว่า หนึ่ง มวลกล้ามเนื้อจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการเผาผลาญไขมันมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ ครั้งที่เราออกกำลังกาย โดยเฉพาะภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากที่เราเล่นเวทเทรนนิ่ง สอง มวลกล้ามเนื้อจะช่วยเราสามารถออกกำลังกายได้หนักขึ้นและอึดขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายเรามีความสามารถและเวลามากพอในการเผาผลาญไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้น สาม การเล่นเวทเทรนนิ่งจะช่วยกระตุ้นให้ปอดและหัวใจสามารถส่งออกซิเจนและเลือดไปทั่วร่างกายได้มากขึ้น ซึ่งนี่จะส่งผลดีมากๆต่อการลำเลียงไขมันไปใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้น และส่งออกซิเจนได้มากขึ้นเพื่อไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาผลาญไขมันมากขึ้นนั่นเองครับ และ สี่ การที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น มันก็จะช่วยเรามีหุ่นที่ลีนสมส่วน ใส่เสื้อผ้าแล้วสวยมีความมั่นใจมากขึ้น และเราก็จะมีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะออกกำลังกายต่อไปเป็นต้นครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าถึงแม้ว่ามวลกล้ามเนื้อจะมีอัตราการเผาผลาญหรือค่า ไอ เอ็ม อาร์ มากกว่ามวลไขมัน แต่อัตราการเผาผลาญอาจจะมีไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดที่ร่างกายเผาผลาญภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างไรก็ตามครับการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นจากการเล่นเวทเทรนนิ่งจะช่วยร่างกายเราสามารถใช้พลังงานแคลอรี่และดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้นเรื่อยๆ หรือยิ่งเราใช้มวลกล้ามเนื้อที่มีมากขึ้นจากการเล่นเวทเทรนนิ่งเท่าไหร่ อัตราการเผาผลาญพลังงานก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับ เพื่อนๆยังมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการสร้างมวลกล้ามเนื้ออีกบ้างครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการ diet และการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจและรู้สึกมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ